เวลา18นาฬิกา4นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมนวมภูมินอาคารนวมพูมินวัชิราวุฒวิทยาลัยทอดพระเนตรการแสดงดนตรีออเคสตราเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชบพัรษา6รอบ28กรกฎาคม2567 ซึ่งคณะกรรมการส่งเสริมกิจการสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นด้วยสำนึกในพระมหาการุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและประชาชนโดยคัดสรรบทเพลงอันทรงคุณค่าบรรเลงโดยวงออเคสตราประกอบด้วยนักศึกษาจากสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นักเรียนดุริยางจากสามเหล่าทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากวัชราวุธวิทยาลัยโดยนายนิโกโลอุมแบโตโฟรอนเป็นวัทยากร oh, <my> โอกาสนี้ทอดพระเนตรการดแสดงดนตรีออเคสตราประกอบด้วยเพลงคราวอิมพีเรียลโคโลเนชันมาร์ชประพันธ์โดยเซอร์วิลเลียมวอร์ตันเอมเพอเรลอวลส์โอ437ประพันธ์โดยโยฮันส์เทาที่2 Music for the Royal f i r e w o r k วิ w ์351ประพันธ์โดยจอจเฟตเดริกเฮนเดลและบทเพลงเสนอสงเนียง สนอเสียงสำเนียงสยามซึ่งเป็นการแสดงครั้งแรกประพันธ์ขึ้นเพื่อร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชมพันธ์สาหกรอบ28กรกฎาคม2567โดยศาสตราจารย์นรงฤทธิธรรมบุตรศิลปินแห่งชาติพฤศักราช2564สาขาศิลปะการแสดงดนตรีสากลประพันธ์เพลงคลาสสิก สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาจัดตั้งขึ้นเพื่อเทศพระเกียรติและสืบสารพระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรม,มหลวงนราธิวาสราชนครินในการพัฒนาบุคลากรที่มีความสามารถพิเศษทางดนตรีคลาสสิกให้มีมาตรฐานในระดับสากลรวมทั้งส่งเสริมความรู้ความเข้าใจอันดีเกี่ยวกับดนตรีคลาสสิกสู่สาธารณชนโดยการเป็นตัวหลักสำคัญในการเผยแพร่ความรู้และประสบการณ์ด้านดนตรีคลาสสิกให้กับสังคมไทย เมื่อจบการแสดงทรงพระกรุณาโปรดกลา้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทพักตีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลข,ขานุการในพระองค์พระบาทสเมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเชิญช่อดอกไม้พระราชทานมอบให้แก่ผู้แทนนักแสดงผู้ประพันธ์บทเพลงและวทัทยากรรวมสี่คน เวลา17นาฬิกา30นาทีวันนี้สมเด็จพระนิษฐาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราช,ชกุมารีสเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระศรีมหาธาตุในการพระราชทานเพลิงศพนายสมส่วนกรมสว่างซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคชราเมื่อวันที่3สิงหาคม2567สิริอายุ85ปีนายสมส่วนกรมสว่างเกิดเมื่อวันที่12มิถุนายน2482เป็นบุตรของนายปลื้มและนางตุ่มกรมสว่างเนื่องจากชื่นชอบการร้องเพลงจึงสมัครเข้า ประกวดร้องเพลงตามงานต่างๆและได้เข้ามาร้องเพลงในคณะรำวงคณะตาเหมือนเมื่อสถานีวิทยุยางเกราะประกาศรับสมัครประกวดร,ร้องเพลงได้สมัครเข้าแข่งขันและได้รับรางวัลชนะเลิศภายหลังได้เข้าคณะวงดนตรีชุมนุมศิลปินของครูจำรัดวิภาตวัฒน์ซึ่งเป็นคนเปลี่ยนชื่อจากสมสม่วนกรมสว่างมาเป็นเพลินกรมแดนจนได้บันทึกแผ่นเสียงเพลงแรกในชีวิตคือเพลงทุ่งร้างนางลื่นจากนั้นได้แยกตัวออกมาตั้งวงดนตรีเพลินกรมแดนโดยเป็นผู้ประพันธ์เองและ ร้องเองแนวเพลงที่ทําให้ประสบความสําเร็จเป็นเพลงที่มีเนื้อร้องและคําพูดในแนวตลกจนได้รับสมญานามว่าราชาเพลงพูดเพลงแรกที่ได้ร้องแล้วพูดในเพลงคือสมัครด่วนต่อมาในปี2513ได้แสดงภาพยนตร์ไทยเรื่องฝนใต้เรื่องฝนเหนือและร่ำเรืองชนสำหรับวงดนตรีเพลิมพรมแดนได้ยุบวงดนตรีไปนานแล้วแต่เพลิมพรมแดนยังร้องเพลงตามงานต่างๆโดยมีผลงานทั้งหมด27ชุด เพลงดังเช่นวาสนาหยาจกยาลืมเมืองไทยชมปรุงมนรักบ้านไร่คำมั่นสัญญาเพชรข้านรักโดยได้ยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิละปะการแสดงดนตรีไทยลูกทุ่งพุทธศักราช2555ด้านครอบครัวสมรสกับนางสกุลตลาพรมสว่างมีบุตรหนึ่งคน ที่โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถบ้านหนองห้าตำบลร่มเย็นอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา นายพลกรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอเนงมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะอนุกรรมการเชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการเพื่อฝึกอบรมศิลปาชีพและปลูกฝังความรู้เรื่อง การเกษตรการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติปัจจุบันสามารถฟื้นฟูพื้นที่ป่าให้มีความอุดมสมบูรณ์เป็นการรักษาแหล่งต้นน้ำลำธารมีความหลากหลายทางชีวภาพราษฎรในพื้นที่12ครัวเรือนสามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ป่า220ไร่คนสามารถอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืนที่ฐานปฏิบัติการบ้านผาแดงล่างกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่326 ตำบลร่มเย็นอำเภอเชียงคำเชิญถุงพระราชทาน40ถุงไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานหน่วยงานความมั่นคง2หน่วยงานคือฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนบ้านผาแดงล่างและฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยฟุ่มโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระจักรเสสรงห่วงใหญ่ไปกล่าวแก่ผู้ปฏิบัติงานและรับฟังบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานด้านความมั่นคง และที่โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านสันติสุขบ้านขุนกำลังตำบลขุนควรอำเภอปงจังหวัดพะเยาเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่รชัชฎรและผู้ปฏิบัติงาน194ถุงได้แก่สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงบ้านสันติสุขบ้านขุนกำลังและโครงการอเนเนื่อาจากพระราชดำริพื้นที่ดอยยาวดอยผาหมน่นดอยผาติ สำหรับสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงบ้านสันติสุขบ้านขุนกำลังตั้งขึ้นตามพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อปี2548ปัจจุบันรัศดรบ้านสันติสุขและบ้านขุนกำลัง629ครัวเรือนซึ่งเป็นชาวไทยภูเขาเผ่ามง้งได้เรียนรู้การทำการเกษตรแผนใหม่ที่ถูกต้องควบคู่กับการอนุรักษ์ดินและระบบนิเวศของป่าไม้บนพื้นที่สูงสามารถนำไปพัฒนาเป็นอาชีพของตนเอง ควบคู่ไปกับการฟื้นฟูระบบนิเวศต้นน้ำรวมถึงส่งเสริมการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพของพืชและสัตว์ในท้องถิ่นมีการจ้างงานให้แก่รัษฎรในพื้นที่ค่ำวันนี้ที่โครงการศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำมันเมล็ดคาเมเลียและน้ำมันพืชอื่นอเภอแม่สายจังังวดเชียงรายองคมนตรีเป็นประธานเปิดงานหนึ่งทศวรรษมหจรัย์ 10+ ชาติพันธ์แม่สายครั้งที่10 ซึ่งประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่สายและกลุ่มชาติพันธุ์ร่วมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่6ถึง11ธันวาคม2567เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญาและวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ในอำเภอแม่สายตลอดจนเพื่อนบ้านอาเซียนให้เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ทั้งนี้อำเภอแม่สายเพิ่งฟื้นตัวจากเหตุกภัยการจัดงานในครั้งนี้ไม่เพียงแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งและความร่วมมือของประชาชนในพื้นที่ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้และคืนความสุขให้กับประชาชนอีกด้วย สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสาระที่พึ่งที่ยึดถ,ถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุ้ธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนืนในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันที่5ธันวาควม2 5 6 7และวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพรชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชาสารีนีสิริพัฒมหาวชราราชธิดาวันที่7ธันวาควม2 5 6 7 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิสเสบียงบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตตะภาวนาตั้งแต่วันที่1ธันวาคม2567เวลา8นาฬิกาถึงวันที่10ธันวาคม2567เวลา8นาฬิกาสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store